เป็นข่าวจากสองหนุ่มสุดหล่อของห้องข่าวเยาวชนของเราค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ใช่แล้ว
เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนชอบออกกำลังกายอย่างพี่อ้อมชอบออกกำลังกายไหมคะ
อืม ชอบค่ะ
โอ้โห อย่างพี่ปันก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่นอกจากคนเราจะออกกำลังกายแล้วนะคะ สัตว์เขาก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ
ฮะ
น่าจะเป็นยังไงคะ
เขาวิ่งไงเขาวิ่ง
จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ
เหรอ
ไปติดตามพี่น้องสุดหล่อของเราทั้งสองคนเลยค่ะ
เอ้ ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐวรนาวินหนุ่มหน้ามนคนทลิตมาแล้วจ้า
และพบกับผมว่านเด็กชายนคเรศโพธิรัตน์หนุ่มน้อยมาดนิ่งแต่จริงใจขอรายงานตัวครับ
หนึ่งสิบแปดสิบเอ็ดสามหมื่นเจ็ดล้านสองพันแปด
เออเออเออ เออเขาเข้าบ้านจะออกกำลังกายไปทำอะไรเนี่ยครับ
ว่าไม่เคยได้ยินเหรอเขาบอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาฟิต ผมเลยต้องฟิตร่างกายเพื่อจะไปเจอกับเจ้ากัสครับผม
อืมเจ้ากัสนี่คือใครครับ หรือว่าจะเป็นกัจจังในเรื่องอาราเล่ครับ
ไกลไปแล้วเพื่อนกัสที่เราพูดถึงนี่คืออีกัวน่าครับ
โอ้ยงั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้ากัสเขาออกกำลังกายยังไง
ไปกันเลยครับ นายโจอี้บราวน์ผู้ฝึกสอนอีกัวน่าเปิดเผยว่าทางสวนสัตว์ได้นำกัสมาออกกำลังกายและให้เรียนรู้การเดินตรงไปยังเป้าหมายที่มีการเจาะจงเป็นพิเศษ ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ซึ่งการทำเช่นนี้เพื่อให้กัสได้ออกกำลังและยังเป็นการกระตุ้นสภาพจิตใจและพฤติกรรมทางธรรมชาติของมันครับ
บราวน์ยังบอกอีกครับว่าเป้าหมายการฝึกเป็นสิ่งสำคัญมากเลยล่ะครับ เพราะนอกจากจะกระตุ้นสภาพจิตใจของกัสแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมทางธรรมชาติของสัตว์ เช่น การออกหาอาหารและการปีนป่ายก้อนหิน ซึ่งถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก และทำให้การควบคุมสัตว์ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ โดยบราวน์จะคอยกระตุ้นให้กัสเดินเข้าหาเป้าหมายที่เป็นสีสว่าง จากนั้นจะให้รางวัลเพื่อให้กัสได้เรียนรู้นั่นเองครับ
สำหรับอีกัวน่าอนากาดาเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ที่อนากาดาในหมู่เกาะบริติชเวอร์จินครับคาดว่าอีกัวน่าสายพันธุ์นี้หลงเหลืออยู่ในป่าเพียงสองร้อยตัวเท่านั้นเองครับ
เห็นแบบนี้แล้ว เราคงจะต้องดูแลรักษามันไม่ให้สูญพันธุ์ไปครับ เพราะว่ามันเหลืออีกเพียงแค่สองร้อยตัวเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเจ้าอีกัวน่าอากาด้าตายหมด เราก็จะเห็นมันได้แค่เพียงในรูปถ่ายเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับการนำเจ้ากัสออกมาออกกำลังกายนี้จะช่วยให้มันแข็งแรงด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
งั้นผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ข้าวปั้นยกดัมเบลถึงร้อยครั้งนะครับ
สบายสบายเจ็ดสิบเอ็ดแปดสิบสองร้อยแปดเจ็ดแสน
เออข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นนับไวเกินไปไหมครับ ผมยังนับได้แค่ห้าครั้งเองนะครับ เอาเป็นว่าผมขอลาคุณผู้ชมไปด้วยลีลาการยกดัมเบลของข้าวปั้นนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการห้องข่าวเยาวชนสำหรับวันนี้
ห้องข่าวเยาวชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันครบแล้ว
อ่า